ลื่นนะครับเนี่ยผมบอกเลย
เฮ้ยมันลื่นจังวะโอ้ยเคี้ยวเฟรมโคตรตันไหนตอสลื่นจริง
เห็นไหมผมบอกอะไร
หนูน้อง ครับ โอเคครับรู้มือ เฮ้ยตอนมาคุณแล้วมาคุณสะดวกได้ไงวะโอ้โหเย็ดเข้บัญชีวิตหนึ่งกูเกิดมากูได้เล่นคอมมาลีอ่ะ
ครับพี่ โอ้โหครับพี่
หืม
ไม่มีกลิ่นนะ
หืม เป็นเก้าอี้เงินล้าน
ใช่ครับถ้าพี่อยากได้กลิ่นพี่ดมนี่
หืม
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆชาว จี ที เอ หรือว่าชาว FiveM หรือว่าชาวทั่วโลกชาวกะเหรี่ยงหรือว่าชาวเนปาลฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นหรือว่าชาวต่างชาตินะครับที่เล่น FiveM นะครับก็วันนี้พี่เปาก็จะมาหาผมนะครับที่บ้านนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะติดตั้งกล้องเวลา stream ตามจริงอะผมใช้กล้องเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันคือตัวไหนก็คือกล้องเว็บแคมอะของ Logitech นะครับตอนนั้นซื้อมาประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทแต่ตอนนี้ราคาเหลือประมาณอยู่ สองพัน หรือ สามพัน ประมาณนี้แหละครับราคาปัจจุบันนะเพราะมันก็ สองสาม ปีแล้วด้วยก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะฮะผมยังไม่ได้นอนตั้งแต่ สิบโมงเช้าเห็นพี่เปาจะมาก็เลยอาบน้ำแต่งตัวก็วันนี้เราก็จะมารอดูคอมของผมกันนะครับทุกคนว่ากล้องเนี่ยมันจะชัดไหมพี่เปาบอกว่าบางทีอะกล้องที่ผมซื้ออะให้พี่เปาซื้อให้อะอันนี้พี่เปาไม่ได้ซื้อให้ผมแบบโดยตรงเลยนะไม่ได้แบบเออต๊อดพี่ซื้อให้ฟรีไม่ใช่นะอันนี้เป็นเงินผมซื้อผมสั่งไม่เป็นผมก็เลยให้พี่เปาสั่งให้แล้วก็เอาบิลมาให้ผมผมก็จะโอนจ่ายนะครับในราคา ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น นี่แหละไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเยอะอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เห็นแกบอกว่าชัดกว่ากล้องที่ผม ถ่ายคลิปอันนี้อยู่ด้วยนี่นี่ทุกคนดูอันนี้ก็จะเป็นกล้องเว็บแคมเห็นไหมที่ผมใช้ตั้งแต่สามปีที่แล้วอันนี้มันก็ถามว่าชัดไหมมันก็ชัดระดับหนึ่งอะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้สมัยเนี้ยเนาะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วทีเนี้ยผมก็เลยให้พี่เปาออกไปหาซื้อมาให้นะครับกล้องที่แบบว่าเวลา stream ภาพจะชัดในราคา ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น นี่แหละไม่รู้อันนี้ก็จะเป็นตัวตุ๊กตุนของผมอันนี้เป็นรูปผมนี่ก็น่าจะไปกดได้มาประมาณนี้สะอาดขึ้นครับข้างบนก็จะเป็นเตียงนอนนะครับของซีนะครับวันนี้ก็เป็นคอมฝั่งด้านน้องหลุยนะครับน้องหลุยน่าจะเล่นคอมอยู่ตรงนี้เครื่องฝั่งนี้นี่คอมมันใครอยากเห็นโต๊ะคอมไอ้หลุยก็มีประมาณนี้มีอาหารหมาด้วยครับเวลาหมาหิวข้าวแล้วก็มันก็ชอบกินน้ำเฮลซ์บลูบอยเนาะมันก็จะเอาตั้งเอาไว้ตรงนี้เห็นไหม ดูได้แค่นี้แหละมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกนี่เป็นของซีนะครับเป็นทางโน้ตบุ๊กส่วนนี้เป็นของบู นี่ ฝั่งนี้เป็นของบูส่วนอันนี้พามาอีกทีนี่เป็นทางด้านของผมนะครับนี่ผมจะนั่งอยู่ตรงนี้ โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวรอพี่เปามาเซตกล้องให้นะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายอีกรอบเนาะก็จะมาดูกันว่ากล้องมันสวยหรือเปล่านะครับตามที่แบบสมคำล่ำลือโอเคครับงั้นเดี๋ยวมารอดูอ่ากล้องกันเลยเนาะรอพี่เปามา
อ่ะเอาของมาไหนคอมคอมอยู่ไหน
คอมอยู่ข้างในครับ
เนี่ยเนี่ยของทั้งหมดเลยทั้งฟงทั้งไฟ ทั้งไฟทั้งอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
โอเคครับ คอมผมหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่
ขอบคุณครับพี่
มีไฟด้วยนะไฟเหมือนพี่เลยไฟ Elgato แล้วก็ขาจับจอเห็นปะจับจอได้ง่ายขึ้น
อันนี้คืออะไรอ่ะน้องไอ้โทษครับโอ๊ยน่าจะเป็นรุ่นพี่ หน้าตา นี่ครับ
อันนี้เดี๋ยวลงคลิปเราไปยืมคลิปพี่ครึ่งชั่วโมงป่ะครับเนี่ยอันนี้
ใช่ครับผม
แม่บอกว่ายืมยืมบางส่วนไงครับ
เขาก็อาศัยทำมาหากินด้วย
อ๋อ กล้องโหดมากเดี๋ยวจะให้ดูนี่นี่ เอ หกพันหก
อ๋อขอบคุณครับพี่
เออหุ้ย
ถ้าแตกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตังค์เนี่ยพี่พี่เปารับประกันอยู่แล้วเนาะ
ก็ถ้าสมมติว่ามันใช้เป็นแบบนี้เดี๋ยวตั้งให้มันแบบตรงหน้าได้เงี้ย
โอเคครับ
เงี้ย
ไม่มันอยู่หลังจอผมเลยนะเอาเดี๋ยวพี่ไปดูที่ผมวางก่อนคอมอ่ะ
เดี๋ยวจัดการให้ กูเห็นหมดแหละวันนี้กูเห็นหมดแหละ มึงรู้ปะกูไม่เคยยกของขนาดนี้ให้ใครนะ
โอเคครับ
สภาพ
เฮ้ยเอาหมาไปเก็บด้วยผมเลี้ยงพิทบูไว้ไว้แบบ
ไหน
เวลากัดไงคนเข้าบ้าน
ไหนพิทบูพิทบูหรือไอ้สวย
ไอ้สวย
ใครจะมาก็มากระทืบได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ
เฮ้ยอย่า
อ่ะไปไป
เฮ้ยพี่เปาผมช่วยได้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน
มาให้ผมช่วยไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ต้องหรอกมึงมึงขนาดนั้นแล้วอ่ะ
โอเค ผมจะไปเอาอันใหม่
ไอไอเหี้ยโอ้โหหนักชิบหายโอ้โหแขนกูล้าหมดเลย
อันนี้นี่ครับพี่เข้าไปเลยครับพี่
มันมีหมาอยู่
มันไม่กาดเอาจริงๆ
อ๋อโอเคทำอะไรเสร็จเรียบร้อยละ
ใช่ครับ
อ่า
ก็พี่ดูผมเพิ่งเพิ่งซื้อมาพี่ดูดิ
ทำไมเป็นไรอ่ะ
พี่เห็นอะไรไหมเนี่ย
ขนหมอย ขนหมา
ไม่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อได้ครับผมไม่มีปัญหาครับอันนี้ที่ประกอบไปแล้วบ่นรับหลังเจ้าของด้วยครับเนี่ยอันนี้
ไม่ไม่ไม่ครับเพราะว่ามันเหนื่อยตอนนั้นจริงๆมันเหนื่อย
<laughs> อันนี้มามาอันนี้ลำโพงปลาของป่ะครับแล้วอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
เฮ้ยบ้าเฮ้ยมันจะกัดพี่นะเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ มันมันกัดไหมล่ะ <laughs> อันนี้อ๋อเนี่ยเหรอห้องในตำนานเนี่ยเหรอ
เร็วหน่อย ใช่ครับ
โอ้ตัวตัวนี้ตัวนี้เลยตัวนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้มันอยู่กับผมมาหลายปีนะครับ
อืมเคลือบทองด้วย
มีนิดหน่อยครับมันอยู่นานอันนี้มันก็เป็นทองของมันเอง
อ่า กี่ปีแล้วถามจริงเก้าอี้ตัวนี้กี่ปีละ
อุ้ยหลายปีอะสี่ห้าหกปีอะครับ
ถามตรงๆว่าทำไมไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเก้าอี้
อ่ามันเป็นมรดกแม่เป็นคนหาเก้าอี้มาให้ครับ
อืม ตัวแรกหกเจ็ดปี
ใช่ครับตอนแรกมันยังไม่มีสีดำสีอะไรเลยผมเอาไปนั่งกินเหล้าด้วย
หืม
ไม่มีกลิ่นนะ
หืม เป็นเก้าอี้เงินล้าน
ใช่ครับถ้าพี่อยากได้กลิ่นพี่ดมนี่
หืม ต้องเล่าก่อนว่าเดี๋ยวเราจะมีขาตั้งจอตรงนี้ใช่เดี๋ยวมีไฟด้วยไอเนี้ยก็เดี๋ยวเนี่ย
มีด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไป
เอา โอเคครับ
ก็ใส่เป็นแบบให้มันดีๆให้มันเข้าเข้ารูปเข้ารอยทีหนึ่ง
ได้ครับ
อืมตรงนี้แล้วมันมันเก่าอย่างเงี้ย
โอ้ผมใช้มาสี่สามสี่เดือนละซื้อมาเนี่ยลื่นนะครับเนี่ยผมบอกเลย
เฮ้ยมันลื่นจังวะโอ้ยเฮียเฟรมโคตรตันไหนตอสลื่นจริง
เห็นไหมผมบอกอะไร
หนอน้อง ครับ โอเคครับรู้มือ เฮ้ยตอนมาคุยแล้วมาคุยสะดวกได้ไงวะโอ้โหเคียดเคียบัญชีวิตหนึ่งกูเกิดมากูได้เล่นคอมมาลีอ่ะ
ครับพี่ โอ้โหครับพี่
อันนี้โปรแบบร้อนอาหารไม่ลดแบบครับเนี่ยยืนนานแล้วอันนี้พี่มีหน่วยแอดมินป่ะครับอันนี้
อ๋อไม่มีครับแต่ดูเงินได้นะ
อันนี้เสกเสกโลเปสเสกเอาเงินเยอะ
แปดสิบเจ็ดเอ็ม อันนี้ทำงานครับฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
อ๋อครับผมครับผมได้ครับผมนี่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 อันนี้จะเป็นขาจับจอเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมพื้นที่มันมันที่มันแหลมแหลมมันรำคาญไงเดี๋ยวจับจอให้มันยึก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 ยักยึกยักได้นี่คือขาจับจอเดี๋ยวเปลี่ยนให้แล้วนี่คือกล้องอันเนี้ยเป็น
อ๋อใช่ครับ ได้ครับ
ฟังสิโซนี่เป็น Alpha เอ หกพันหก อันเนี้ยมาพร้อมแบบเลนส์กล้องอะไรอย่างเงี้ยลองแกะดูไหม
ครับ
นี่จะเป็นตัวนี้เป็น Sony เอ หกพันหกร้อย ตัวนี้เลยประมาณหก หกหมื่นพูดง่ายคือว่าถ้าวันไหนที่เราไม่ stream เงี้ยเอาเราถอดกล้องตัวนี้ออกไปอ่ะ
เอาไปถ่ายงานได้ด้วย
เอาไปถ่ายงานได้ดีดีกว่าตัวเดิมอีกอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเลนส์ด้วยโอ้โหนี่กล้องนี่เลนส์สวยนะเห็นไหมพูดง่ายคือมีขาจับจอมีกล้องใหม่ละมีขาตั้งกล้องด้วยโจทย์ของต๊อดเนี่ยคือไม่ต้องการกล้องเฉียงต้องการให้กล้องวางแนวตั้งอ่ะเนาะ
แนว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 นี้ครับวางไว้ข้างหลังสองจอ
อ่าอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทำให้กล้องมันวางแนวตั้งได้ก็คือจะวางในลักษณะนี้อันนี้จะหนีกับโต๊ะแล้วก็จะวางแนวตั้งให้
โอเคครับ แล้ว
อ่าอันนี้อยู่ด้านบนเหรอ
มันใช่ไหมเนี่ยนี่
กูไม่รู้เรื่องนี้ไง
เหมือนกันผมเคยผ่านมาก่อน
เอออันนี้ก็ขาจับอะไรสักอย่างอ่ะจับโต๊ะอันนี้จับจับจับโต๊ะวะ
ใช่ครับ
เออจับโต๊ะใช่ไหมเอออ๋อเป็นจอย
แล้วทำเป็นแต่แรกไม่บอกพี่ชายอ่ะ พูดไปสมดเปลือกเลย
เออกูไม่
อันนี้เอาไว้ข้างล่าง
กูไม่รู้ดินี่ Manfrotto นะโคตรแพงเลยนะแล้วก็มีไอ้ตัวนี้ด้วยที่อยากได้ที่เป็น Stream Deck ที่แบบกดๆอ่ะ
ใช่ครับ
กดเอากล้องออกกดกล้องหน้าเข้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวนี้จะเซตให้หมดด้วยแล้วก็มี
อ่าถูกใช่ครับ
Elgato ตัวนี้เป็น สี่สิบ เค หกสิบ Pro ตัวนี้จะเป็นตัวที่แปลงสัญญาณจากกล้องเข้าคอมได้โอ้ยไฟด้วยวันนี้
โอเค โอ้ยมีไฟด้วยโอเค
โอ้โหไฟด้วยไฟสองตัวด้วยโอ้โหวันนี้เราเหมือนเรามาเนรมิตห้องมาลีอ่ะเอาจริงเนาะ
แค่ ของเขาของครับไม่แค่แค่จอสองจอนี้สะท้อนตาผมแบบแทบหมดอะ
ดูดิ มึงปรับ brightness ไอ้โง่
ผมทำไม่เป็น
ก็เดี๋ยวจะปรับให้ดูไงอ่ะ
เจ้าของร้านไม่บอกนะว่าทำยังไง
อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยว่าเราจะปรับอะไรยังไงอันดับแรกอันนี้ก็คืออันนี้ซองใหญ่เนี่ยซองใหญ่เนี่ยเอาไว้ใส่ของ
ครับ
ถ้าซองเล็กเมื่อไหร่เนี่ยรู้มือนะ
มันยากเหรอครับ
<laughs> ใช่
อันนี้เหมือนพวกของเอาไว้แต่งรถเลยอ่ะ
อันนี้เป็นขาจับจอไงอันนี้รุ่นแก๊สด้วยเหมือนเหมือนแบบโชคแก๊สอ่ะมันขาจับจอคู่ไงนึกออกปะเดี๋ยวเราจะแหกขึ้นไปอย่างนี้ไง
อืม
<laughs> หมายถึงว่าแหกจอให้มันอย่างนี้เออ
อ๋อแหกจอ แล้วบ้านพี่เปาใช้ตัวนี้เหมือนกันกับผมไหมเนี่ย
พี่ไม่ได้ใช้เอาง่ายๆมันจะมีพื้นที่มากกว่านี้ใช่ไหมมันจะเท่กว่าเพราะจอมันคนละมันสามารถขยับแบบ
โอเคครับ
ขยับเงี้ย ขึ้นลงอะซ้ายขวาซ้ายขวา
เดี๋ยวถ้าวันไหนแบบว่างๆแล้วก็ไปหาขยับยกขยโยกกันที่กรุงเทพดีกว่าเนาะ
แล้วสาขาตรงมาเปิดนี้ประมาณมกรานะ
หลังปีใหม่เหรอครับ
ใช่ใช่แล้วจริงจังอันนี้จริงจังมาคำเนี่ยอันนี้
โอเคครับ จริงจังครับเพราะอยู่โคราชตลอดอยู่แล้วครับไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะเขาชวนไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ยังไม่ค่อยไปเลยครับไม่ใช่นะที่อยู่แต่บ้านเพราะว่ากลัวออกไปแล้วโดนส้นตีนครับ <laughs> ดูหน้าตากันก็น่าจะรู้ละมองไปปุ๊บเขาก็ทื่อปั๊บเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูตอนเสร็จทีนึงแล้วกันโอเค
ขอเวลาประกอบก่อนแล้วกัน
ขอเวลาประกอบก่อน
แต่ทำไม่เป็นนะแต่นั่งดูได้เฉย
ขาดนี้ได้ไหมตอนน้อง
ได้ครับมันสูงไปไหม
เดี๋ยวนะพี่ขอคิดก่อนนะไม่มันลงได้
อ๋อโอเคครับ
ไม่มึงล็อกอื่นมึงต้องล็อกก่อนเดี๋ยวเพราะมันขยับได้ไง
เป็นไรอ่ะ มีอาการนะเหมือนคงคิดในใจไอ้ที่นี่มึงไม่รู้อะไรมึงถามไปเรื่อยเลย
ไม่มึงไม่แกะแกะตรงนี้ออกก่อนได้ปะแกะนี้ออกก่อนได้ปะ
พี่เปาครับพี่
หืม
เมื่อกี้น้องพี่ยิ้มอ่ะ
กูทำงานให้มึงอยู่เนี่ยมึงรู้ป่ะกูไม่ทำอะไรแบบนี้มามาเป็นปีๆแล้วนะนี่กู
อ๋อก็ทำพี่ให้น้องไง
อันนี้เวอร์มากงานแล้วครับ
อ๋อมีแหลมนิดหน่อยครับตัวแหลมตัวแหลม เรายิ้มตลอดเลยเนี่ยยืนเฉยๆเนี่ยหนักไหมครับเดี๋ยวผมช่วยถือ อืมไม่ไม่เกรงใจด้วยมา